มันร้อน
จะร้อนยิ่งกว่านี้นะฮะท่าน
ก็ ถ้าเกิดร้อนก็ทำอะไรไม่ได้เลยไม่มีอะไรทั้งสิ้นมึนไปหมด
ค่ะก็ไม่เป็นไรท่านค่ะ
ก็
อย่ากระสับกระส่ายกันแล้วกัน
มันก็มีเหมือนกัน
น
แต่ถ้าหากี่ว่าอากาศเย็นๆมันก็พอมีสำรวจสังเกตได้
อุตุไม่สปายะ ก็พยายามแก้ไขนะฮะแต่แก้เวลาทำก็ให้มีสติด้วย ค่ะ
ก็ลงมาอยู่ข้างล่างบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
เปลี่ยนไป
ลงข้างล่างก็ได้
ก็พอเป็นไปได้
ค่ะอยู่ตามโคนต้นไม้ก็ได้ แล้วแต่ที่ไหนจะ สะดวก สะดวกของใครคะ
สะดวกของ สติปัญญาแล้วมันจะมี
สะดวกของการดูการใส่ใจ ร้อนมากก็ดูไม่ได้ ค่ะ ถ้าสะดวกในการดูการใส่ใจหรือสะดวกในการนั่งนอนยืนเดินก็ใช้ได้ ค่ะ อย่างนี้ ถ้าเราเข้าใจแล้วก็ถูกตามใจถูกต้องก็อยู่ไหนก็ได้นะท่าน ไปนั่งตรงไหนก็ได้จะเดินตรงไหนก็ได้แต่อย่าไปเพื่อ ตรงนี้มันไม่ดีมันไม่สบายไปตรงนู้นสบายอย่าคิดอย่างนี้ ถ้าคิดอย่างนี้ก็ผิดอีกแล้ว ค่ะ เป็นปัจจัยแก่กิเลสอีกค่ะ นะคะ
ครับสวัสดีอาจารย์ ของหนูสังเกตดูยังจับจับจ้องจ้องอะค่ะ อย่างกรณีเวลา มารู้เนี้ยก็จะไปจ้องจ้องไว้อย่างนั้นนะกลัวว่ามันจะหลุดหรือไงก็ไม่ทราบ นะพอจะไปจ้องอย่างเงี้ยอย่างพอมารู้ในท่าเงี้ยก็ไปจ้องอยู่ตรงที่ท่านะ เหมือนคล้ายๆสังเกตดูเหมือนอะไรจะย้ำ กลัวว่าเขาจะไม่รู้อะไรเงี้ย ก็ต้องคอยสังเกตโอ้ยไม่ใช่อย่างนี้ไม่ถูกแล้วเงี้ย ก็พอรู้ก็ปล่อยไป พอ บางทีก็ พอเผลอๆก็มาอีกแล้วมาจับ บางทีก็นั่งจับในท่าอย่างเงี้ย มารู้ๆอ้าวตื้อไปในท่าทางอาการอย่างนั้นนะ แล้วก็อย่างกรณี อย่างที่อาจารย์แม่บอกว่า กรณีที่อย่างเวลาที่เราดูแรงๆอย่างเงี้ยเขามีอาการ แล้วอย่างกรณีที่เรามานั่งข้างนอก เพื่อบางทีมียุงนะก็จะได้ปัดยุงอย่างเงี้ย จะไม่จับที่อารมณ์นั้นอย่างนี้ถือว่าผิดไหมคะ เพราะถ้านั่งในห้องอย่างนี้มันจะจับบางครั้งค่ะ ก็มานั่งข้างนอก เพราะว่านั่งข้างนอกยุงก็ต้องบางทีก็ต้องปัด ใช่ไหมคะถ้าพอปัดปั๊บเนี่ย อารมณ์เขาจะไม่จับที่อารมณ์อะค่ะ เขาจะไม่จับนิ่งอยู่ ส่วนมากจะเป็นในเวลาท่าทางที่นั่งอะค่ะ อิริยาบถอื่นๆไม่ค่อยจะเป็นสังเกตดูจะเป็นในที่นั่งค่ะถ้านั่งเฉยๆอะไรเงี้ยใหม่ๆก็ไม่เป็นหรอกพอนั่งไป สักพักอย่างเงี้ยเขาก็จะเหมือนกัน ค่อยๆไปอย่างเงี้ยบางทีไม่ค่อยรู้ตัวบางครั้งก็ อย่างนี้ท่าทางอย่างนี้จะจับ ก็รู้ อย่างกรณีที่จะรู้นี่ก็ พอเลิกได้ก็ คิดว่า ถ้ามานั่งข้างนอกแล้วได้ปัดยุงบ้างอะไรเงี้ยแก้ไขตรงเนี้ยเขาก็ไม่จับ ก็สังเกตดูว่าเขาไม่จับอย่างนี้ไม่ทราบว่าผิดหรือเปล่า ผิดไหมนะ
สังเกตดูเขาไม่จับเองมาถามว่าผิดหรือถูกอีก
คือนั่งข้างในที่เขาจับใช่ไหมก็คิดว่าไปนั่งข้างนอก เขาจะได้ไม่คือบางทีต้องปัดยุงใช่ไหมการที่เราปัดยุงนี่ทำให้รูปก็ไม่นิ่ง รูปก็ไม่นิ่งเขาก็ ไปในท่าที่ปัดบ้างเนี้ยเขาก็ไม่ ความรู้สึกเขาก็ไม่ค่อยจับ ก็เลยว่าตรงนี้จะผิดหรือเปล่า แต่ความคิดของตัวเองว่าไม่น่าจะผิดนะเพราะว่าเราไปเพื่อจะให้สะดวกข้างในไม่สะดวกข้างในมันก็จะจับ
ก็จะไอ้การไปปัดยุงมันจะได้สะดวกเพราะมันจะไม่จับก็แล้วแต่
คือ เขาจะไม่จับไงนะไม่นั่นพอนั่งก็เฉยๆใหม่ๆก็จะไม่เป็นนะคะ
ต้องการจะให้เป็นอย่างนั้น ต้องการมาออกไปข้างนอกจะได้ปัดยุงแล้วมันจะได้ไม่จับ
ค่ะแต่ว่าข้างในมันจับแล้วไม่สะดวกไงนะมันจะพอจับแล้วก็จะตื้อ
ก็แล้วเรื่องอะไรล่ะเราทำไมไม่สังเกตว่าไอ้จับมันคืออย่างไรไม่จับคืออย่างไร เรารู้ว่าจับมันไม่ถูกแล้วไปจับทำไม
ก็คือบางครั้งก็รู้แต่บางครั้งก็คล้ายๆรู้บ้างไม่รู้บ้างอะค่ะบางครั้งไม่รู้อ้าวก็ทำท่าจะจับ
ไม่รู้ก็ไม่รู้
บางครั้งก็รู้อย่างเงี้ยก็รู้สึกเขาก็รู้ว่า อย่างเงี้ยเขาต้องมีอาการของการจับก็ปล่อยเขาอย่างเงี้ยแต่ถ้ามานั่งข้างนอกอย่างเงี้ยสังเกตดูนะก็ลองดูคือลองดูว่าเขาจะเป็นไปได้แค่ไหน ก็ลองนะเขาก็ไม่จับนะเขาบอกเขาได้กระจายมาพัดยุงบ้างพอยุงจะกัดหรือยุงกัดเขาก็พัดอย่างเงี้ยเขาก็ไม่จับในท่า เขาก็พอมาปัดยุงหน่อยก็เขาก็ได้ไหวหน่อยนึงเขา ก็คลายอย่างเงี้ย ไม่จับอยู่ในท่านิ่งๆอย่างนี้ก็เลยเอ๊ะ เราผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่คิดว่าไม่น่าจะผิดนะเพราะว่าเรามาเพื่อสะดวกถ้าข้างในก็ไม่สะดวก เพราะว่าก็จะนั่งแล้วก็เฉยๆไม่ เห็นอะไรไม่มีอะไรมันก็ เดี๋ยวก็ จะตึบอย่างเงี้ย คล้ายๆมัน ดูไปเรื่อยๆแล้วนี่มันก็หนีไปเลยอย่างเงี้ยแต่ถ้าข้างนอกมันได้กระจาย ก็เลยไม่ทราบว่าผิดหรือเปล่านะ ที่ว่า
ถ้าต้องการก็ผิด <laughs> แล้วแต่ แต่ความรู้สึกแล้วก็นั่งข้างนอกมันตลอดวันตลอดคืนแล้วก็หมดเรื่องจะได้ไม่จับ นั่งในห้องก็ต้องจับ
อ๋อไม่ใช่ก็คือออกมาเป็นบางคราวอย่างเงี้ยมาเฉพาะช่วงที่เขาเป็นนะถ้าว่าเขาเป็นแล้วอะไรเงี้ยเราลงมาออกแก้ไขข้างนอกก็ไม่นั่งข้างนอกทั้งวันนะคะเพราะว่าลมแรงอย่างนี้ก็แสบตาบ้างหายใจไม่ออกบ้างอะไรเงี้ย
ทั้งวันทั้งคืน
เขาจะไปออกมาช่วงที่เขาไม่สะดวกพอเขาไม่สะดวกก็คิดเองว่าน่าไปนั่งข้างนอกแล้วมันคงจะสะดวกขึ้นไม่นั่งข้างในจะจับไม่นั่งทั้งวันนะคะเพราะนั่งไม่ได้เพราะว่าบางทีลมเนี้ย หายใจไม่ออกบ้างแสบตาบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าไม่ทราบว่าผิดถูกประการใด
แล้วแต่ใจสิเราคิดยังไงเราก็รู้นี่ฟังมาตั้งเยอะแล้ว แต่คิดผิดและคิดถูกเราก็ต้องรู้สิ
แต่ตามความคิดหนูหนูคิดว่าคงไม่ผิดว่าเราต้องการให้กรรมฐานเขาสะดวกนะคะเพราะข้างในเขาไม่สะดวกอย่างเงี้ย
ไม่ผิดก็ไม่ผิดสิ ไม่ผิดก็ไม่ผิด ไม่ผิดก็ไม่ผิดก็ไม่ต้องถามแล้ว
ก็ อย่างอีกอย่างหนึ่งก็โรคลมมาตอนเย็นนะจะไม่สะดวกมากเลยก็ไม่ค่อยได้ดู เป็นบางวันนี่หูอื้อตาลายหมดละขึ้น
ออกไปรักษาสติมาอยู่ทำไม ไม่สบายก็
ก็ข้างนอกเขา
เราช่วยอะไรไม่ได้หรอกแบบนี้เพราะร่างกายของเราเป็นเอง
ก็เป็นอ่ะก็รู้ว่าโรคกรรมก็วางใจ
เป็นเองก็เป็นไปกันแล้วกัน
นะคะก็อย่างนั้นเราก็วางใจไม่
เรารักษาไม่หายมันก็จนใจ
ก็ไม่เดือดร้อนวางใจว่าเป็นโรคกรรมอะไรเงี้ยก็ เขาไม่สะดวกก็นอนไปเลยเพราะว่าเขา อื้อพอขึ้นมากก็จะอื้อ อยู่นั่นแหละ ก็เลยก็นอนไปก็ไม่ดู ส่วนมากอ่ะก็จะเป็นตอนท้องว่างตอนเย็นๆนะตอนเย็นๆไปแล้วอ่ะ
ก็กินข้าวเย็นแล้วดิสึกไปจากเป็นชีไปกินข้าวเย็นซะจะได้ไม่เป็นโรคอย่างนี้
ก็ว่าจะสึกหลายทีแล้วเหมือนกันแต่คิดทีช่างมันเถอะตายในผ้าขาวนี่ ก็ดีกว่า ตายมาแล้วตั้งเยอะตายทีในผ้าขาวจะเป็นอะไรไป คิดว่าอย่างนั้นนะช่างมันเถอะก็วางใจได้ บางทีอะไรเงี้ยแต่ว่า บางทีก็เป็นมากจนหูอื้อตาลายหมดเลยต้องนอนอย่างเดียวตอนเย็นๆนะคะส่วนมากจะไม่ค่อยได้ดู เพราะก็ไม่สะดวกกับโรคลมถ้าตอนเช้าตอนเพลอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ เป็นตอนเย็น บางทีก็ท้อเหมือนกันนะมีโรคบางทีก็ เป็นอุปสรรคที่ว่า ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ก็ พ้นตรงนี้ไม่ได้ ก็เพราะมีขันธ์ห้านี่แหละก็ถึงได้เป็นอย่างนี้ ก็พิจารณาอย่างนี้เขา ก็ถึงยอมรับได้งั้นไม่งั้นก็ดิ้น ไปเรื่อยอะค่ะ เขามีรบกวนอาจารย์แม่แค่นี้ค่ะ
ยังไม่มีอะไรเท่าไหร่ค่ะมีง่วงอะไรก็ยังเป็นอยู่แล้วก็ฟุ้งแต่ก็ รู้พอฟุ้งออกไปก็รู้กลับเข้ามาก็ยังไม่ออกไปไกลอะไรมาก แต่สงสัยว่าทำไมวันแรกต้องง่วงเหมือนกับคนไม่เคยหลับเคยนอนมาทำไมต้องเป็น
วันแรกวันสองก็ง่วง
มันแต่วันแรกนี้มันจะ
เป็นธรรมดา
เป็นชนิดที่แบบว่าเหมือนกับแบบไม่เคยนอนมาจากไหนเลยอย่างนั้นเลยนะคะอาจารย์วัน
ป่าอยู่ข้างนอกเราไม่ได้อยู่เฉยๆ
ช่วงแรก ทุกครั้งเลยอะเข้ามาแต่ครับ
เข้ามาง่วงทุกครั้ง
ครั้งนี้เข้ามาดีหน่อยค่อนวันพอช่วงเย็นหน่อยค่อยดีขึ้นหน่อยอะไรเงี้ยวันที่สองมาก็ยังมีอยู่แต่ก็คือยังดีขึ้นกว่าวันแรกวันแรกนี่จะแบบยังกับคนไม่เคยหลับเคยนอนอะไรอย่างนั้นเลยอาจารย์ ก็
ร่างกายเราได้พักผ่อนค่ะอยู่นิ่งๆเขาก็ง่วง
ค่ะก็ยังไม่มีอะไรเท่าไหร่ค่ะคุณค่ะ
ตอนเช้าก็ตื่นนอนไม่รีบ
ไม่รีบค่ะก็พอรู้สึกตัวก็รู้ นอนก็ดูรูปนอนไปก่อนยังไม่ปวดท้องไม่อะไรก็ไม่ได้ลุกอะไรขึ้นมาดูไปก่อนสักพักหนึ่งเขาปวดท้องปวดอะไร ก็รู้สึกตัว
รอไหมรอคอยไหมเวลา
ไม่อะค่ะก็นอนแต่ถ้าเกิด
ยังไม่มีทุกข์แต่นอนรอเมื่อไหร่ทุกข์จะเกิดน้อยอย่างนี้ไป
เอาไม่อะค่ะไม่ <laughs> ก็ดูรูปนอนนี้เห็นว่ามันไม่ปวดก็มันสมควรจะต้องลุกแล้วก็ลุก ก็ขึ้นลุกขึ้น
บางทีเราฟังมาไว้ว่าถ้าไม่จำเป็นก็อย่าทำอะไร
นั่งก็
เราก็เลยรอเมื่อไหร่มันจะจำเป็นเนาะ
ก็
รอกับรีบนะฮะรอกับรีบนะฮะ
ใช่ ค่ะมันจะมีเหมือนกันบางทีก็เผลอพอเผลอนี่เขาจะไปละทำอะไรไม่รู้ตัวไปละอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
รอก็ อันนั้นก็เคยชินนะ
ค่ะอันนั้นเคย
คือแบบเราตั้งใจจะรีบหรือตั้งใจจะรออย่างเงี้ย ไม่ถูกค่ะ
ค่ะ ยังไม่มีอะไรเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
ก็ รู้สึก ทำได้ดีขึ้นค่ะ
จ้ะฮะ
ความฟุ้งมันก็ ยังมีอยู่แต่ว่ารู้ตัวได้เร็วขึ้น
อ๋อ
ค่ะ
ส่วนมากทำอะไรคะ
เดินค่ะ
เดินเหรอ
ชอบเดินค่ะ
เดินทั้งวันเลยเหรอ
ไม่ค่ะคือเดินเดินนั่งนั่งแต่ว่า จะเป็นการเดินมากกว่า
เหรอฮะ
ค่ะ
ทำไมถึงเดินมาก
เพราะว่านั่งแล้ว มันจะทำให้ง่วง
อ๋อ
ก็เลยถ้าเดินไปเรื่อยๆนี่ก็
คุณกี่วันแล้วเนี่ยหลายวันแล้วกัน
9 วันแล้วค่ะ
ฮะ
9 วันแล้วค่ะ
9 วันแล้วยังง่วงอะฮะ
ค่ะถ้าหากว่าเดินนี่จะดีค่ะ
เอา
เดินจะมีสติ
ดียังไงฮะ ฮะ
จะรู้สึกมีสติจะ
เอาเดินแล้วมีสติมีสติมีสติอยู่กับอะไรฮะ
ค่ะ อยู่กับรูปเดินได้นาน
อ๋อเลยชอบเดิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดินทั้งวันเลย
ไม่ถึงเดินทั้งวันค่ะคือเดินมากกว่า
ทำไมจึงเดิน คะ
เดินมากกว่านั่งค่ะ
เดินมากกว่าอ๋อถ้าเดินทั้งวันนะเป็นไงฮะไม่ดีเหรอ
ไม่ดีค่ะมันเมื่อยมันทนไม่ไหวมันต้องนั่งบ้างค่ะ
ทำไม อ๋อเหรอ อ๋อแล้วที่คุณจะไปเดินไปเดินเพื่อเพราะให้มันมีสติใช่ไหม
คือเดินค่ะรู้สึกว่าเดินแล้วจะจับรูป
จะจับ จะรู้ลูกเดินจับไม่ถูกนะคำว่าจับมาอย่าใช้อย่ารู้สึกว่าต้องจับถ้าจับมันจะมีซ้ายมีขวา ถ้าที่คุณพูดเมื่อกี้ก็ถูกอันนี้รูปเดินอยู่ที่ไหน
รูปเดินก็อยู่ที่การ อยู่ที่การเดินนะคะใจรู้ว่าเดิน
รูปเดินก็อยู่ที่ก้าวไป
ก้าวเดินฮะ
ไม่ใช่ข้างนี้ไม่ใช่ข้างนี้
ไม่ใช่ค่ะคือการเดินไปนั่นนะคะ
ค่ะ และก่อนคุณจะเดินคุณทราบไหมว่าจะเดินเพราะเหตุอะไร
ทราบค่ะคือนั่งนานแล้วรู้สึกเมื่อยแล้วเปลี่ยนอิริยาบถ
ต้องทราบเหตุผลนะตื่นนอนคุณทำอะไรบ้าง
ค่ะ ตื่นนอน ก็ต้องไปเข้าห้องน้ำก่อน
ค่ะ
อันดับแรกค่ะ
ทราบไหม
ทราบค่ะเพราะว่าร่างกายเตือนก็ต้องเข้าห้องน้ำ
อ๋อ
ค่ะ
เวลาทำอะไรให้เช่น
ก็ไปเข้าห้องน้ำไปถ่ายทุกข์แล้วก็ล้างหน้าแปรงฟัน
ทำไมต้องทำฮะ
เพราะว่ามันร่างกายเราสกปรก เราต้องแก้ทุกข์
รู้สึกไหมฮะรู้สึกว่าสกปรกไหม
รู้สึกค่ะ โดยเฉพาะปากอะไรพวกนี้จะรู้สึกแล้วก็ต้องรีบล้างหน้าแปรงฟันซะก่อน
ไม่อย่ารีบนะคุณ ทำอะไรทุกอย่างไม่ต้องรีบนะคะ ทำเรื่อยๆเท่าที่ขอให้เราทำเรื่อยๆแล้วรู้อยู่ในอาการที่ทำ นะคะ
ค่ะ
ทำทุกอย่างเราเคยรีบแต่ตรงนี้ไม่ต้องรีบ เพราะเหตุใดจริงไหมบอกว่าไม่ต้องรีบคุณทราบไหม
การรีบเป็นการทำให้เกิดความ มันผิดธรรมชาตินะคะ การรีบ
ธรรมชาติไม่รีบใช่ไหม
ค่ะไปเรื่อย
คุณอยู่นอกคุณเคยรีบไหม
ๆรีบมาตลอดเวลา
อ๋อรีบตลอดเวลา รีบเป็นอะไรฮะ
ความรีบเป็นความเป็นโลภอย่างหนึ่ง
เป็นความต้องการอย่างหนึ่ง
เป็นตัว ค่ะ
จะรีบทำจะรีบไป จะรีบให้แล้วเสร็จ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะอยู่ตรงนี้ไม่ต้องรีบนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ เพราะงั้นทำอะไรก็ไม่ต้องรีบ รู้อยู่ในอาการที่ทำนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ ต้องอาบน้ำไหม
อาบค่ะ
เดี๋ยวฮะ ทราบไหมฮะว่าอาบน้ำเพราะเหตุอะไร
อาบน้ำเพื่อจะทำให้ร่างกายสะอาดเป็นการคลายแก้ความทุกข์แก้ความเหนอะหนะ
มันทุกข์อะไรฮะ
ความทุกข์เนื่องจากความสกปรก
สกปรกนี่ก็เป็นทุกข์นะ
ความสกปรกความร้อนอะไรพวกนี้นะคะทำให้ร่างกายไม่สบายก็ต้องไปอาบน้ำเพื่อให้มันสะอาดให้ร่างกายสบายขึ้น
ให้ร่างกายสบาย
เป็นการแก้ความ
ร้อนเหนียวอะไรพวกนี้มัน
มันเป็นความทุกข์
เป็นความทุกข์
ค่ะ
นะคะต้องมีความรู้สึกนะ
มีความรู้สึกค่ะ
ค่ะ มีความรู้สึกการรู้สึกจำเป็นเพราะเหตุนี้แล้วเราจึงต้องไปค่อยไปทำ
ค่ะ
เวลาทำก็สำรวมได้นะ
เดี๋ยวนี้สำรวมได้มากขึ้นแล้วค่ะ
แต่ฮะอ๋อ เมื่อก่อนนี้สำรวมไม่ได้
เมื่อก่อนก็ทำไปเรื่อยๆทำด้วยความเคยชินรีบร้อนมั่งอะไรมั่งแบบนี้นะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ก็
ก็ยังชั่วขึ้น
รู้สึกตัวมากขึ้น
อ๋อค่ะ แล้วเวลาทานข้าวล่ะฮะ
ทานข้าวก็อย่างที่อาจารย์สอนว่าให้ทำช้าๆดูทีละอย่างดูไปอย่างหนึ่งแล้วก็ทำไป ไม่ใช่ว่า เคี้ยวอยู่ก็ตาไปมองอีกอันหนึ่งแล้วก็ตักอะไรอย่างนี้ให้อาจารย์ให้สำรวมทำไปทีละอย่างทีละอย่าง
ก็เลยไม่ทำ
ค่ะก็เลยค่อยๆทำไป
และเหตุที่จะให้ทานข้าวล่ะฮะ
อะไรนะคะ
ที่คุณต้องทานข้าวเพราะเหตุอะไร
อ๋อเพราะว่าเพื่อให้ท้องไม่หิว ท้องหิวนี่มันก็เป็นความทุกข์อย่างหนึ่งเราก็ต้องทานข้าวเข้าไป
รู้สึกไหม
รู้สึกค่ะ ค่ะ
ค่ะ เวลาทานก็ดูรูปอะไรฮะ
เวลาทานก็ดูรูปเคี้ยว
อันนี้คุณก็ทราบนะเหตุผลเข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำ
ถ่ายหนักถ่ายเบาอะไรพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็ใส่ใจด้วย
ค่ะ
ความจำเป็นรู้เหตุแล้วก็ใส่ใจเวลาแก้ทุกข์ นะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ก็ใส่ใจทุกเรื่องเลย ใส่ใจทุกเรื่องแต่ว่าใส่ใจก็อย่าไปจ้องไปเพ่งให้มันแรง คือใจต้องเป็นปกติธรรมดา
ค่ะ
คุณเคยทำมาอย่างอื่นมาก่อนแล้วมันไม่เคยชินเหรอมันไม่ไปอย่างเดิมเหรอ กรรมฐานแบบที่เคยทำมา
ค่ะ บางครั้งก็ยังติดอย่างนั้นอยู่บ้างก็รู้สึกตัวก็กลับมา
อ๋อค่ะ
ค่ะ
มีบ้างแต่ว่ารู้สึกแล้วก็กลับมา
รู้สึกแล้วก็กลับมา
ดู รูปนั่งเนี่ยอยู่ตรงไหนฮะ
รูปนั่งก็อยู่ที่นั่งอยู่ที่ท่าอยู่ที่การนั่งนี่แหละค่ะ
เหรอฮะ
ค่ะ
รูปนั่งกับรูปนอนต่างกันยังไงฮะ
ก็ อิริยาบถมันชี้ชัดอยู่แล้วค่ะรูปนั่งแล้วก็นั่ง อย่างนี้นะคะนอนมันก็เป็นอีกรูปหนึ่งซึ่งจิตเราเป็นตัวกำหนดรู้ว่านี่เรากำลังอยู่ในรูปนั่งนะนี่เรากำลังอยู่ในรูปนอนนะจิตเราจะรู้
ค่ะ
ค่ะ
เราจะกำหนดรู้รูปนั่ง
ค่ะดูกำหนดหากำหนดรูปนั่งค่ะ
ค่ะ อันนี้เรารู้ว่าเวลานี้เรากำลังรู้รูปนั่งนะในนี้กำลังรู้รูปนอนนะแต่รูปมันต่างกันอย่างไรอะคุณว่า
ค่ะรู้ค่ะ
นั่งกับนอน เขารู้ตามที่ความต่างนะ
คือรู้ในสภาพที่เราอยู่ในขณะนั้นค่ะ
ค่ะ
เหมือนว่านั่งแล้วก็รู้ว่านี่เราอยู่ในท่าในอิริยาบถนี้ในท่านี้นะคะมันเป็นการนั่งนะคะเป็นการเดินเป็นการยืนนะคะอย่างนี้นอนอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ นอนก็ต้องท่าไป
ค่ะค่ะรู้ราบลงไปอย่างนั้น
มันต่างกันที่ท่านะ
ค่ะต่างกันที่ท่า
อิริยาบถรูปทั้งสี่เนี่ยต่างกันที่ท่าทาง
ค่ะ ต่างกันที่ท่าค่ะ
ค่ะแต่คุณต้องไปยืนดูไหม
ไม่ต้องยืนดูมันรู้เองคือจิตมันเป็นตัวที่รับรู้
เหรอฮะ
ค่ะ
แล้วรูปยืนที่ไหนฮะอยู่ที่ไหนรูปยืนมีตรงไหนเมื่อไหร่
รูปยืนก็มีความรู้สึกเมื่อตอนขณะที่เราทรงตัวยืนขึ้นอย่างนั้นเป็นรูปยืน
เอาขึ้นยืนเพื่อจะดูไหม
ไหนนะคะ
ทำไมจึงมีรูปยืน
ทำไม ถ้าหากว่านั่งนานแล้วเมื่อยแล้วก็ขอเปลี่ยนเป็นยืนมั่ง แล้วก็หรือว่ายืนเพื่อเตรียมตัวเพื่อก้าวเดินต่อไปอะไรอย่างนี้แล้วก็จะอยู่ในสภาพในรูปนั้นค่ะ
ค่ะ ไม่ใช่ยืนเพื่อจะดูนะฮะ
ค่ะ
ค่ะดีค่ะถ้ายืนเพื่อจะดูแล้วก็ไม่ถูกเดี๋ยวจะคิดว่าอิริยาบถสี่เรายังไม่ได้ยืนเราต้องยืนดูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ใช่ค่ะค่ะคือ ในช่วงที่อยู่ในอิริยาบถใดอิริยาบถหนึ่งแล้วก็ มีความต้องการที่จะเปลี่ยนเราก็จะเปลี่ยนอิริยาบถเราก็จะรู้ว่าขณะนี้เราจากอิริยาบถนั้นเราละมาอยู่อิริยาบถนี้แล้ว
ค่ะ แต่เปลี่ยนก็รู้เหตุผลความจำเป็นทุกครั้งเลยเหรอฮะที่
ไม่ค่ะไม่รู้ทุกครั้งคือมันก็ยังเป็นความเคยชินที่ว่าเปลี่ยนไปแล้วอ๋อ
เอาเลยฮะ
เราเพิ่งมารู้ว่าเราเปลี่ยนไปแล้ว โดยที่เราไม่ได้รู้มาก่อน
รู้เมื่อเปลี่ยนแล้ว
ค่ะรู้มาเปลี่ยนไปแล้ว แต่ก็ มีความรู้ตัวได้มากขึ้น
ส่วนมากรู้เมื่อเปลี่ยนแล้ว
เมื่อก่อนนี่รู้เมื่อเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วถึงได้รู้แต่เดี๋ยวนี้รู้ว่ากำลังจะเปลี่ยนนะ อยากจะเปลี่ยนแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ก็ยังมีที่มันหลุดออกไป เปลี่ยนแล้วค่อยรู้ยังมีอยู่มากเหมือนกัน
ค่ะ ก็ยังดีนะคือยังได้รู้บ้างอะนะ
ค่ะ
ค่ะ ปกติเขาก็ไม่ค่อยรู้นะเขาจะเคยชินซะมากกว่า
ปกติไม่รู้ค่ะทำไปเรื่อยๆไม่รู้ไม่เคยมาสังเกตของพวกนี้ ค่ะ